เราจะมาหุงข้าวให้ไข่เจียวกันทุกคน มาว้าว เดี๋ยว โอ้ยตู้กระจกแก้จิตแตก เฮ้ย โอเคทุกคนเราก็จะมากินข้าวเติมพลังกันก่อนในตอนเช้า นี่ หมูปิ้ง ไอติมกัน มาแม่ เร็วๆเอาไอติมมาแล้วนะ ไอติมมาแล้วไอติมมาแล้ว
เดี๋ยวนั่งลงก่อนแม่เปิดประตู
ไข่เจียวจะกินไอติม มาเอาบักขามาแหลกให้ไงไว้เจียวมึง
เอาผ้าเขาแล้วเอาไอติมมาเจียวมึงอ่ะ
ไอติมไอติมมาแล้ว
เอาให้เขาคนละอันละอัน ยังมันคือขายดีแต่มันคนซื้อก็เข้าสิ
ใช่
นะ
ว่ามันเหลือหันก็เลยใส่นี่มา
โอ
บ่หลายปานใด
้
ไอติมกะทิมื้อนี้ไอติมกินอะไร
วานิลาครับ
วานิลา นี่เจียวเดี๋ยวยาย
เจียวใส่อะไร เจียวนั่งลง
เอาไหมมานี่มานี่มานี่
เจียวก็อีบก็ได้ดอก
นั่งลงคนละเครื่องกับอีฟหน่อยกินมาหมด
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
นั่งลง นั่งลงก่อน
นั่งลงเอากับอีฟ
เออ รอตา เฮ้ยเขามาลอยเขามาลอยกินไอติม
อันจักบาทก็ไอติมเนี่ยลืม อะไรจักบาทก็ลืมราคา
ห้าบาทสิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาท
เอามีหาบาทยี่ติ
นี่
หาบาทใส่หยังใส่หางเสีย
หางเสียหน่อย
อ๋อหาเสียหน่อยห้าบาท
เอ อ
ไข่เจียวเอาอะไรวะ เอาขนมปังเหรอ รองเท้าเขาไปมาไว้
ให้ออกมาเอาไปไว้เลย เอาไปไว้
เอาไปไว้ก่อนแล้วจะเอาไอติมให้ไป เอาไปไว้ เอามาไว้เร็ว วาง วางลง วางใช่เอาไหมนี่ อีปะถั่วออกให้แล้วเอาไหม ไปมานั่งกินกับพี่โอ๊ตมันเลอะหน้าบ้าน นั่ง นั่งลง
เหม็น
โอ๊ตถือดิ
ไม่
เขาจะหยิบให้เจียววางนี่ก็ได้
เปิดเพลงอยู่ระวังเพลงเข้า
ให้เจียว หยุด นิ่งๆก่อน ขอนะนั่งลง ขอมือหน่อย เอามือมา มือ ขอมือนะนั่งลงดิ มือมา อีกข้างนึง เอาอีกข้างนึง ว้ายเนาะ ไม่มีใครสนใจเลย เฮ้ย ซื้อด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 ื้อ กินกับอกไก่แล้วก็เอ่อ อกไก่รวน แล้วก็อาหารเม็ด จ้ะ กินเลย โอเคทุกคน เราจะเอารถไปเก็บกัน กับไข่เจียว ทุกคนดูนี่นะ ตัวไข่เจียวอยู่ไหน ไปไหม ไปก็ลุกขึ้น ฮาน่า มา ไปก็รีบขึ้นเร็วๆจะเอาไปเก็บ เอออย่างนั้นแหละ ส่วนเราไปเก็บบ้านหลังนู้นนะคะ เป็นทุกวันของไข่เจียว ชึบขยับไป ขยับไป คอย นั่งลง นั่งลง นั่งลงก่อน ใช่ คอย ทุกวันของไข่เจียวคือการ เอารถ เอารถไปเก็บอีกบ้านหลังนึงเนาะ เพราะว่า มันจะได้มีพื้นที่ในการ เฮ็ดงานการซ่อมรถนั่นเอง เบิ่งมันบ่นั่งเลย พู้นน่ะ ซาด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 า ก็ถึงแล้ว ชุด ชุด ฮูวา ไม่ ถึงเวลาลงแล้ว โอ้โรกมากเลยข้างบ้านเย้ย เจียว ไม่เอาปะไป มา มา ควิก แก้วน้ำไง ทางไหนเคยขึ้นทางไหน ฮะ
เฮ้เฮ้
ไป เออ งัดดากมันหน่อยบ่ต้องให้มันติง เขาจะไปเกิดน้ำ ขยับ
นะ
เออ
อีกอีก
ขยับมา ขยับมานี่ เออ นั่งลงสั่นก็นั่งลง นั่งลง คืออ้วนแท้เจียว เราสิไปเกิดน้ำกับอีตา ไปน้ำ <laughs> ไปน้ำเลยวะ เอาไปตัวเนาะ <laughs> ขึ้นยังไงวะ เออ ตามมาปึ้งปึ้งปึ้ง วันของฉัน <laughs> โอ้ยจะเอาหน้ามันจิ จิไปได้วะ <laughs> ฮะ ไม่ หยุด เดี๋ยว ไม่ได้ผูกข้างหน้า <laughs> หมาที่กัด เจ้า มึงอย่าเห่า หยุด
ลงนั่งลง
นั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลงนั่งลง เฮ้ย โวยวาย อ๋อ
แบบนี้หลามใส่เสียงมาก่อน แล้วก็แล่นมาลัดไปเลย
<laughs> อย่าพึ่งลง
ลงลง
ว้ายวุ่นวาย ถือเขากัดมานั่นนั่งลง
นี่ล่ะตาไม่อยากให้มาน่ะ
น่ะ รอบหน้าบ่ได้มาแล้วเด้อนั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงไข่เจียวนั่งลง ใช่ เออนั่งอยู่ดีๆอยู่ ซื่อๆนี่นั่งเป็นว่า
นะครับ
นั่งทาเขาพุ่นอะ <laughs> ล้างพุ่นล้างพุ่นล็อกไว้เลยซองตัวพุ่น
อ่า
<laughs> อืมตายมึง มึงสู้เขาไม่ได้ดอกเดียวมึงเป็นหมาที่ซื่อบื้อมึงน่ะ ตามากดน้ำนะครับผม ภารกิจของเจียวในวันนี้ก็คือมากดน้ำกับตา นางล่องอยู่ซื่อๆนะอยู่เป็นบ่
ว่าตาซื้อของไทย
อืม นี่เป็น ตัวกดน้ำหมู่บ้านเนาะ น้ำดื่มกองน้ำ
ลาเรียนลาเรียน
หมู่บ้าน อืม ปั๊มน้ำหมู่บ้าน อืม ลิ้นหอยเลยวะ มันจะมีอ๋อ ไข่เจียวนี่วุ่นวายจังเลย มาก โอ้โห เป็นไง ด่าค่ะ จะถึงบ้านแล้ว เข้ามาเข้ามาเข้ามา บ๊ายบาย โอ้ยดีๆแน่นอนเนาะได้ลง คักคัก เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวลงกันลงกัน อ่ะ ถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย เจียวนี่เนาะ โอเคทุกคนเราจะมาทำการตากผ้ากัน เฮาตั้งแต่ต้นทาง เฮามา เฮามา นิ่งตึงมาแล้วความวุ่นวายของตัวเธอนั้นความวุ่นวายนั้นไม่นั่งเลยไม่เลยสักนิด เฮ้ยไงรถนั่งลงก่อนเปิดจังไหนวะเนี่ยโยหยุดคนและวันนี้เราก็มาถึงขั้นตอนสำคัญนั่นก็คือในการอาบน้ำให้ไข่เจียวนั่นเองไปกันนี่นะอย่าวอน
มันรู้ไหมว่ามันจะนอนไหนมันรู้ด้วยนี่มันรู้
อืม
นี่ทำไมมันรู้อ่ะ
อืม
ว่าทำไมมันรู้
นั่งลงเอออย่างนั้นแหละโอเคเออยังสั่นละเป็นไงเรียบไหมเออ
อาฉัน
เป็นไงผ้าอะไรมาเนี่ยผ้าอะไรนี่ตา
ดูกัดอีกเยอะ
หายังเช็ดคือเก่าพี่โอ๊ตหันพัดลมให้เจียวด้วย
วุ่นวายทั้งคนทั้งหมา
แต่ว่าปิดก่อนปิดก่อนแล้วค่อยหันให้เขาร้อนนะมึงเห็นบอกเขามันร้อนนะเออนี่เป็นไงพี่โอ๊ต
มันเวียนอ่ะ เหมือนป้า
เป็นปาก เป็นฟันมาแปลงนะ ดูโอ๊ตหน่อย ดูโอ๊ตหน่อย นะ ไปไป เดี๋ยวเวลา ขึ้นดีๆขึ้นดีๆ ขึ้นดีๆตกลงจะพลิกข้างไหน เดี๋ยวเปิดพัดลมให้
เหนื่อยมันเหนื่อยนะตอนนั้นเจ็บ
ก็สิขึ้นได้เนาะ
แล้ว มันเหนื่อย
เป็นไง